สวัสดีครับ ผมชื่อนายนิติพงษ์เก่งสกุลครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจตุเทพศรีวรมครับ
สวัสดีครับ ผมนายรังเดชคำเอ็มครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายณัฐวัฒน์นาคสัง
สวัสดีครับ ชื่อนายวิริศอาหารครับ ไม่กดนะคะวันนี้เราก็จะมาดูวิถีชีวิตการทอดแห่ของ ชาวตำบลสำงามใช่ไหมโจ
ใช่ใช่
เราจะไปดูกันเลยนะคะว่าการทอดแห่ของตอนนี้มันจะแปลกกว่าที่อื่นยังไงไปดูกันเลยครับ
ที่นี่เขื่อนสวยมากเลยนะคะ
ไม่คล้ายๆรถไฟนะโจนะ
<laughs> วันนี้เราก็จะมาชมวิธีการ
เออ เอาไปเถอะ
เอ้าหยอก วันนี้เราก็จะมาชมวิธีการทอดแห่ของที่นี่กันนะครับ ที่ไหนนะโจ
เขื่อนชลประทานสำงามท่าโบสถ์นะครับ
ว่ามันจะแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรไปดูกันเลยครับ นี่ คนที่ทอดแห่ของเราก็คือเกดเองนะครับ เราจะรู้ว่าการทอดแห่ของเราเป็นไง สูงว่ากล้องมันแปลกๆนะ ข้างหลังนี้ก็คือเพื่อนของเราเองนะครับคนนี้ชื่อโจนาสคนนี้ชื่อโฟคนนี้ชื่อขอ นี่นะครับเกก็ได้ทำการเหวี่ยงแหไปเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับปลาที่เพื่อนเหวี่ยงแหได้มาชื่อปลาอะไรนะโจ
ปลาตะเพียนค่ะ
ตัวเล็กเอาไปหน่อยเราก็จะมาปล่อยคือสู่ธรรมชาติกันนะครับเพราะมันเล็กเกินมันกินไม่ได้ ถุง
โยนปลาแท็บเล็ตกู
ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วก็เราก็จะมาดูกันว่า เกดจะได้ปลาหรือไม่
เนี่ยปลาที่กิน
อะไรอ่ะ
มันน่าเล่น